นี่คือการทดสอบเฮ็ดถังเผาถ่านขนาดมินิขนาดเล็กค่ะพี่น้องนะคะสองผัวเมียนะคะพากันไปสั่งเอาถังขนาด50ลิตรมาเอามาเจาะก้นค่ะนะคะเอามาเจาะก้นเจาะเอาเองพี่น้องนะคะ อุปกรณ์เท่ากับมีอีหยังหลายก็มีแค่มีดขี้ลืมกับค้อนที่ตะปูห้างเนาะค่ะเอามาเจาะค่ะเจาะหูใหญ่เจาะหูน้อยพี่น้องนะคะเจาะให้ทั่วเลยทั่วก้นถังค่ะนะคะนี่เป็นการทดสอบซึ่งบ่รู้ว่าจักสิเป็นถ่านบ่เป็นถ่านพี่น้องลองเฮ็ดเบิงค่ะลองเฮ็ดเบิงไอเดียของเพิ่นไอเดียของไอตู้เพิ่นเด้อค่ะเดี๋ยวเฮาสิทดสอบเฮ็ดเบิงว่ามันสิออกมาเป็นถ่านหรือบ่นะคะแต่ว่าตอนนี้กำลังง่วนอยู่กับการเจาะหูนี่แหละพี่น้องจักสิเอาหูใหญ่หรือสิเอาหูน้อยนะคะแผนกตอกก็ตอกอย่างเดียวค่ะพี่น้องตามสั่งค่ะ <laughs> การตอกก็ตอกระมัดระวังแน่เด้อพี่น้องเพราะว่าถังอ่ะมันเป็นนั่นเหล็กบางเด้อพี่น้องบาดมือได้เร็วมากเลยเนาะค่ะเนี่ยก็พากันเจาะกันอยู่จังซี่ล่ะเนาะค่ะเจาะโตน้อยแล้วมาเจาะโตใหญ่นะคะเจาะให้ทั่วก้นถังเลยค่ะพี่น้องนะคะเฮ็ดจังซี่ไปเลยค่ะนะคะหลังจากที่เฮาเจาะก้นถังเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็สิมาขุดหลุมค่ะนี่ขุดหลุมแบบนี้เลยนี่ เนี่ยพ่อบ้านเฮาก็สิมาขุดหลุมเพื่อจะตั้งเตานะคะตั้งถัง50ลิตรเฮาที่เฮาได้เอามาเจาะก้นไว้เนาะพี่น้องนะคะนี่เพิ่นก็สิเฮ็ดลักษณะนี้ล่ะ ค่ะเดี๋ยวนี่เป็นการทดสอบทดลองค่ะนะคะนี่เป็นการทดสอบทดลองนะคะเฮาสิเอาฟืนมาใส่ในถังนี้เนาะค่ะสังเกตว่าข้างล่างเนาะสิมีเปลวไฟอยู่เด้พี่น้องเห็นบ่สิมีอันนี้เนี่ยนะมองจุดไฟเห็นบ่เนี่ยล่ะ
นี่ จุดไฟซะนี่
จุดไฟใส่นี่เด้อพี่น้องนี่
มันก็จะไหม้ขึ้นมาฟื้นนี่อยู่ในนี่
ฟืนเฮาก็สิใส่ไว้ในถังนี่เนาะค่ะ
ท่อไอเสียเฮา
นี่เฮาก็สิมีท่อไอเสียพร้อม นี่ท่อไอเสียเฮา
แปล
นี่
นั่นเฮาปิดฝา
แปลว เนี่ยเฮาจะเอามาเสียบใส่หูนี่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 มาเสียบใส่หูนี่นี่ นี่เพิ่นสิเฮ็ดให้เบิ่ง อึ๊บ
อุปกรณ์มันก็มีแค่นี้แหละ
นี่
นี่สมมุติ
สมมุติเนาะค่ะอันนี้สมมุตินี่สิประมาณนี้แหละนี่ ประมาณนี้นะคะควันก็สิออกท่อนี่เด้อพี่น้องควันสิออกท่อนี่นี่โอ้ยคักขนาด <laughs> ท่อไอเสียนี่คืออันเพิ่นทดลองเฮ็ดพี่น้องนะคะ ตอนนี้เฮาก็กำลังสิเริ่มจุดไฟเนาะค่ะเป็นการเฮ็ดเตาถ่านแบบปิกนิกเด้อพี่น้อง <laughs> นี่ถัง50ลิตรนะคะอันนี้เป็นถัง50ลิตรค่ะ เฮาสิเผาถ่านใส่ถังแบบนี้แหละ จุดไฟแล้ว จุดไฟใส่ก้นถังแบบนั้นล่ะ จุดไฟใส่ก้นถังเด้อพี่น้อง เป็นการทดสอบเนาะค่ะ เป็นการทดลอง เฮาก็บ่เคยเฮ็ดพี่น้อง แต่ว่าเอาลองเอามาเฮ็ดลองเบิ่ง เฮาก็ได้เอาฟืนเนาะค่ะ ลงไปในถังเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ก็มีไฟลุกขึ้นมาแล้วพี่น้อง <laughs>
อันนั้นแม่นฟืนอยู่บ่
เอากุดพี่น้อง ติดแหละ ติดฟืนแหละ
เมียนมานะ
ไฟลุกบึ้มๆแล้ว
ใส่เลย
โอ้ ไฟลุกแล้ว นี่ ติดแล้วบาดนี้ติดแล้ว โชติช่วงชัชวาล <laughs> สุดยอด สุดยอด การปิดฝาแล้วเรียบร้อย <laughs> หลังจากไฟติดในไม้ในถังเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เฮาก็สิปิดฝาถังเลยบาดนี้ ปิดฝาถังเนาะค่ะ ให้ควันมันออกทางท่อไอเสียเด้อพี่น้องเด้อ ให้ควันออกทางท่อไอเสียค่ะนะคะ ทีนี้ไม้มันก็จะไหม้นะคะ ไฟก็สิไหม้ ไหม้อยู่ในถังเฮานั่นล่ะเนาะค่ะ ไฟตัวนี้ก็สิ จักหน่อยก็สิดับค่ะ ไฟตัวทางล่างนี่ จักหน่อยก็สิดับ เฮาก็เบิ่งว่ามันเบิดควันแล้ว แล้วเฮาก็จั่งเอาขี้ดินมากลบปิดเนาะค่ะ หลังจากเฮาได้เผาถ่านไปเมื่อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิมาพิสูจน์กันบัดนี้ มาพิสูจน์กันว่าถ่านที่เราได้เผาไปเมื่อวานนี้นะคะ จะเป็นขี้เถ้าหรือเป็นก้อนถ่าน <laughs> พี่น้อง มาลุ้นกัน มาลุ้นกันค่ะนะคะ มื้อวานนี้เผาในเวลา 5 โมงแลงเนาะค่ะ เผาในเวลา 5 โมงแลงเนาะ ปาถิ่มไว้นะคะ ปิดฝาถังแล้วก็ปาถิ่มไว้พี่น้องนะคะ เอาขี้ดินกลบไว้เลย ขี้ดินกลบไว้จังซี่ละ ถิ่มไว้คืนหนึ่งค่ะ มื้อนี้นะคะ ก็ประมาณเวลา 5 โมงแลงคือเก่าพี่น้องนะคะ เฮาก็มาขวดเบิ่งบาดนี้ เอาขี้ดินที่เฮากลบถังออกละพี่น้อง ขวดขี้ดินออกละเบิ่งถังนะคะ เปิดฝาถังเบิ่งว่าถ่านที่เฮาว่ามันสิได้ถ่าน มันสิเป็นถ่านหรือบ่ <laughs> จะเป็นถ่านหรือเป็นเถ้าพี่น้อง มาดูกัน พี่น้องเด้อ ให้เลือกถังที่มีตัวล็อกฝานะคะ แล้วก็มีฝาปิดเรียบร้อยเด้อพี่น้องนะคะ ถังใบนี้ราคาแค่ 200 ค่ะพี่น้องนะคะ แต่สามารถเฮ็ดประโยชน์ได้หลายอย่างเลย นี่นะคะ ปิดฝาให้สนิทแล้วเราก็จะเปิดถังค่ะ เราจะมาลุ้นกัน โอ้โห เหลือเชื่อพี่น้อง เหลือเชื่อนะ ไม้พี่น้องเอ๋ย ไม้ที่เฮาเก็บเศษโคโลแคแล บ่แม่นว่าไม้ดีไม้อิหยังเด้พี่น้อง
ไม้สดตัวนี้
เป็นไม้อันที่เฮาเก็บมานำเฮือนเฮาโคโลแคแลแม่พี่น้อง อันนี้ไม้สด อันนี้เอาไม้สดใส่นี่ ไม้สดนี่ ไม้สดก็เป็นถ่านอยู่ นี่
เอาเนี่ยมาใส่
อันนี้ไม้สดนะ อันนี้ไม้สด อันนี้ไม้ผุๆพังๆแถวบ้านเรา
นี่สด
นี่ อันนี้ไม้สด เดี๋ยวอย่าว่าแห้งหลายมุ่น
บ่ โอ้ อยากให้มันงาม
เออ อยากให้มันงาม นี่ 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 พี่น้องเบิ่ง
นี่
เบิ่งผลงาน เบิ่งผลงาน ไม้นี่แบบอยู่สภาพใดก็สภาพนั่นพี่น้องนะคะ เอาลงถังสภาพใดก็อยู่ในสภาพนั่นเลย โอ้โห พี่น้องเอ้ย เหลือเชื่ออีหลีนะคะ เหลือเชื่ออีหลี นี่ เฮาได้ถ่านใช้แบบลงทุนแค่ 200 บาทเนาะพี่น้อง เฮ็ดได้ตั้งหลายๆเทื่อเนาะค่ะ เผาได้หลายๆเทื่อเลย มีเศษไม้นำเฮือนนำซานเฮานั่นน่ะพี่น้อง อย่าปล่อยให้มันผุ อย่าปล่อยให้ปลวกกินซื่อๆ พี่น้อง แล้วเบิ่งดูล่ะ เอาไม้อันนี่น่ะ เบิ่งดูยังมีตะปูตะเปยอยู่แบบสภาพแบบว่าลงจั่งใดก็ได้จั่งซั่นเลยนะ เบิ่งดูสภาพสมบูรณ์แบบขนาดเลย <laughs> เป็นไม้เหลือปลวกกินน่ะนะพี่น้อง เป็นไม้ผุๆ นะค่ะ สามารถเอามาเฮ็ดเป็นถ่านได้งามเลย เห็นบ่
มาเฮาบ่ได้เรียงไม้เลย ถิ่มลง
ถิ่มลงซื่อๆ ที่จริงแล้วนั่น
ต้องเรียง
ต้องเรียงไม้เด้อพี่น้อง แต่ว่าด้วยความที่เฮาหัดเฮ็ด เฮาเฮ็ดบ่ทันได้เป็น ที่จริงแล้วเฮาลืมขั้นตอนก็คือว่า เฮาต้องเรียงไม้ในถังให้เรียบร้อยซะก่อนจั่งจุดไฟเด้อค่ะเด้อ ตัดไม้ให้ส่ำกันกับถัง เฮาก็เรียง เรียง เรียงลงเลย มันเต็มถังเลยค่ะนะคะ เต็มถังเลย
นี่แค่ไม้เศษซื่อๆ เอามาเฮ็ด
เออ เฮาจั่งเอาจุดไฟนะคะ เนี่ย เตรียมไม้มันเรียบร้อย อันนี้คือบ่ได้เตรียม อันนี้คือหาเศษไม้นำบ้านนำเฮือนเฮาที่มันเหลือปลวกหั้นแหมพี่น้อง ไม้ผุๆ พังๆ หั้นนะ มันก็ยังเหลือมาเป็นถ่านให้เฮาได้เลย เดี๋ยวเบิ่งดูล่ะ โอ้ สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลยพี่น้องนี่นะ เป็นถังแบบบ่แม่นถังใหญ่ ถัง 50 ลิตร เคียงหัวเข่านี่แหมพี่น้องนะคะ ส่ำตะกร้าผ้าเฮานี่นะ ส่ำตะกร้าผ้าเฮานี่ล่ะ แล้วไม้ที่เอาใส่ก็บ่ได้ใส่เต็มถัง ถิ่มใส่มาลงโคงเคง ก็จั่งพี่น้องเห็นอยู่ใน EP 2 หั่นล่ะเนาะค่ะ เนี่ย เฮ็ดไปแบบอันบ่รู้เรื่องรู้ราว แต่ว่ามันก็เป็นถ่านอีหลีพี่น้อง สุดยอดเลยเนาะค่ะเนาะ เนาะ ผู้ใดสิเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากเฮ็ดเด้อ ซื้อถังมาในราคาแค่ 200 พี่น้อง ขนาด 50 ลิตรเด้อ เฮ็ดอยู่เฮือนก็ได้ แต่ว่ามันก็บ่ควันหลายพี่น้อง ควันบึดเดียวมันก็เซาหั่นล่ะ
2 ชั่วโมงกว่า
ควันประมาณ
ขึ้นอยู่กับไม้
ควันประมาณชั่วโมงกว่า 2 ชั่วโมง เฮาก็ปิดเลยพี่น้อง พอแต่ควันเขาเบิดปุ๊บ เฮาก็เอาผ้าชุบน้ำปิดปากท่อไอเสียเฮาเลยนะคะ ปากท่อไอเสียเฮาตรงนี้ เอาชุบน้ำเด้อพี่น้องเด้อ นี่ชุบน้ำก่อนนะคะ ชุบน้ำแล้วปิดเลยเนาะ ปิดบ่ให้ควันมันเบิดแล้วล่ะนะคะ ปิดเลย แล้วเฮาก็เอาดินกบเลยค่ะ กบถังเฮาเลยนะคะ เอาดินกบถังเฮาถิ่มไว้พี่น้อง ถิ่มไว้จนกว่ามันจะเย็นเฮาจั่งมาเปิดเนาะค่ะ เฮาก็สิได้ถ่านแบบนี้พี่น้อง นี่ เฮาสิได้ถ่านแบบนี้ เฮ็ดสำหรับใช้ในครัวเรือนเนาะค่ะ เฮ็ดสำหรับใช้ในครัวเรือนเด้อ แต่ถ้าผู้ใดสิเฮ็ดจำหน่าย ผลิตเพื่อจำหน่ายเป็นธุรกิจอีหลีต้องใช้ถังใหญ่ค่ะ นะคะ อันนี้ถังเล็กสำหรับใช้ในครัวเรือนนะคะ เผาเทื่อหนึ่งก็สิได้หลายกว่านี้อยู่ดอกพี่น้อง ถ้าไม้มันเต็มถังเนาะค่ะ
คนบ่มีไม้หลาย
สำหรับคนบ่มีไม้หลายล่ะ หาเก็บเศษไม้นำเฮือนนำซานเฮา ถังหนึ่ง
เศษไม้
ถังหนึ่งนี่ได้หลายเติบ เผาได้หลายเติบพี่น้องเบิ่งดู อันนี้บ่เต็มถังเด้อนี่เด้อ ที่ถิ่มโคโลคิเลลงที่ให้พี่น้องเบิ่งบ่เต็มถังเด้อค่ะ ยังได้ตะกร้าผ้าหนึ่งแบบนี้ล่ะนะคะ ก็ใช้ได้โดนหลายมื้ออยู่เนาะค่ะ สำหรับผู้ใดสิใช้ในครัวเรือนเด้อพี่น้องเด้อ แนะนำเลยเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ประหยัด สำหรับมีเศษไม้เศษไหลก็เอามาเผาได้เด้อพี่น้องเนาะค่ะ นี่ก็คือเป็นผลสรุปของการทำถ่านถัง 50 ลิตรนะคะ เผาถ่านในถัง 50 ลิตร ประสบความสำเร็จค่ะพี่น้องจ้านะคะ ขอบคุณมากๆ สำหรับการรับชมเนาะค่ะเนาะ